ลำดับที่ สี่สิบห้า ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คดีของศาลจังหวัดนครนายก หมายเลขแดงที่ผบแปดแปดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายถือบัตรสีเหลืองหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ สี่สิบห้า มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก รับราคาค่ะ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ สองสี่ศูนย์เก้าหกหก ตำบลวังทองหลาง อำเภอบางกะปิ เนื้อที่ตามโฉนด สิบแปด ตารางวา ขายพร้อมทาวน์เฮ้าส์สองชั้นเลขทะเบียนที่ สามสามแปดทับหนึ่งสามเก้า เจ้าพนักงานจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
บัตรหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ยืนยันกันให้ราคายกป้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยืนยันกันให้ราคานะคะ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้อีกไหมคะ ศูนย์แปดเจ็ดสี่ ให้ราคาเพิ่ม ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ให้ราคาเพิ่มค่ะ ศูนย์แปดสี่ห้า ให้ราคาเพิ่มค่ะ
ไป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 
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก เสนอราคานะคะ หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง วางหลักประกันไว้เท่าไหร่คะ ศูนย์แปดห้าหก นะคะ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้อีกไหมคะ ศูนย์แปดเจ็ดสี่ ให้ราคาเพิ่มค่ะ
เฮ้ยว่ามาแล้วนะ
ศูนย์แปดสามหก ให้ราคาเพิ่มค่ะ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้อีกไหมคะ ศูนย์แปดห้าหก ให้ราคาเพิ่มค่ะ ศูนย์แปดห้าสาม ให้ราคาเพิ่มค่ะ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมคะ ราคาที่ป้าย ศูนย์แปดห้าสาม ค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทหนึ่ง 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 หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น ศูนย์แปดสามหก ให้ราคาเพิ่มค่ะ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมคะ ราคาอยู่ที่ป้าย ศูนย์แปดสามหก ค่ะ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทหนึ่ง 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 หนึ่งล้านเก้าแสนบาทสอง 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 ขณะนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทที่บัตรหมายเลข ศูนย์แปดสามหก มีท่านใดราคาสูงกว่านี้อีกไหมคะ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทสาม
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
เจ้าพนักงานพร้อมไม่ขายกับบัตรหมายเลข ศูนย์แปดสามหก ที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาทในวันนี้เชิญทำสัญญา ค่ะ
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel.
สวัสดีครับโค้ชบอยแก๊งแว้นร้อยล้านนะครับ วันนี้จะพามาเปิดบ้านที่เพิ่งประมูลได้นะครับ โดยอุปกรณ์พิเศษเปิดกันสดๆนะครับ ว่าข้างในจะเละและเน่าขนาดไหน เพราะดูจากสภาพแล้วนะครับ และถามเพื่อนบ้านซ้ายขวานะครับ ล้างมาแล้วประมาณสองปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ มาเปิดกันเลยจิกแล้วโอ้โหยิ่งกว่าปอกกล้วยกล้วยยังปอกยากกว่าอีก
เดี๋ยวตังค์ซื้อครีม
นะเสียตังค์ซื้ออีกอ่าต่อครับต่ออีกตัวหนึ่งอ้าวไม่คล้องเฉยๆคล้องเฉยๆอ่าเข้าได้เลยไปทีมงานลุยกันเห็นเห็นเขาเรียกใครครับพี่
ครับ มันลมมันลม
อ่าเดี๋ยวนะครับด้วยความว่ามันมืดนะครับทีมงานอ่าเรามาดูกันนะครับอย่าเพิ่งเอาอะไรออกนะดูก่อนอ่า อืมครัวต้องได้รื้อนะครับ อ่าไม่ยากเกินควร อ่ะมีไฟ
ครับผม
ง้อ มีไฟอ่ามีไฟแต่ไม่มีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟยังอยู่ ต่อไปดูกันข้างบนสดๆสิ มาดูกันสดๆนะครับ ถือว่า ต้องซ่อมบางส่วนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่เห็นก็ ชั้นสอง สองนอนหนึ่งน้ำนะครับ ห้องน้ำจะใหญ่ไปไหนเนี่ยโอ้โห ครับห้องน้ำอย่างสวย อ่า โอเค ใช้ได้เลยนะ สภาพ ซ่อมตามสภาพโอ้มีระเบียงด้านหลังด้วย ครับมีระเบียงด้านหลังด้วย โอเค ถือว่าทรัพย์สวยมากนะครับจากวันนี้ไปนะครับเราจะเร่งรีโนเวทอันนี้โค้ชบอยจะทำเป็นโปรเจกต์สอนลูกศิษย์จะซ่อมนะครับให้เสร็จภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่โค้ชบอยประมูลได้ มาดูกันนะครับว่าสิบห้าวันและในแต่ละวันเราทำอะไรกันไปบ้าง Day หนึ่งถึง Day สิบห้านะครับเราทำอะไรไปบ้างเจอกันใน อี พี ต่อไป อี พี นี้เปิดให้ดูก่อนนะครับว่าทรัพย์ประมูลสวยขนาดไหนนะครับทรัพย์ตัวนี้บอกก่อนนะครับกำไรงามๆขั้นตอนต่อไปเราจะ ล็อกความเป็นเจ้าของครับ นะครับไม่ให้เข้าแล้วก็ไม่ให้ออกนะครับเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วนี่คือทรัพย์ประมูลนะครับ เจอกันใน อี พี ต่อไปทรัพย์ตัวนี้นะครับโค้ชบอยจะเสกออกมาสวยขนาดไหน อย่าลืมนะครับโปรเจกต์สิบห้าวันนะครับจะเสร็จทันหรือเปล่าแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปบ๊ายบายครับ